สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ มาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยราคาไม่แรงครับ จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมอ่ะ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ฮะวิ่งมานะครับ มาดูกันนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับเรือนไมล์เนี่ยสวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ กุญแจครบ สอง ดอกครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมไม่มีรอยนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือก็จะมีเลือนรางบ้างตามการใช้งาน ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์ถึงมือเบรกเป็นของแต่งนะครับ สามารถปรับระดับได้ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกก็ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับ ไม่มีบุบและลักยิ้ม ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ สติ๊กเกอร์กันถังจาก เอช ทู ซี ก็มีมาให้ด้วยครับ สติ๊กเกอร์กันลื่นก็มีมาให้ครบนะครับเบาะนั่งครับไม่มีขาดไม่มีรูครับที่จับด้านหลังนะครับกันตกก็ไม่มีรอยเช่นเดียวกันครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับนี่ฮะจากโมโตซ่านะฮะโคมไฟหน้าครับเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับก็บอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับสีเดียวตัวรถนะครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังครับเบิกใหม่นะครับสภาพอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกระบอกโช้คด้านล่างเราถึงคาลิปเปอร์สวยใสครับไม่มีรอยนะครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะฮะคอท่อเดิมนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุด fairing ฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะฝาวาล์วเดิมไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มแต่งตรงรุ่นนะฮะแกนเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขายี่เบรกหลังนะครับไม่คดไม่งอแน่นอนครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic งานเกรดพรีเมียมกาท่อเป็นคาร์บอนแท้นะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันนะฮะอัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยครับ โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกและเก็บงานเลยนะฮะ นี่จานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิม ยางหลังครับนี่ฮะเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้คงเป็นไฟท้ายเดิมบ้านท้ายเดิมสวยรถศูนย์ตรงนะครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ ฝั่งซ้ายนะครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย ไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ ไม่คดไม่งอนะครับนี่แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะดวนใกล้ๆนะครับการล้มแต่งตรงรุ่นเช่นเดียวกันฝาวาล์วไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเลยครับ แฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูนะฮะแห้งๆใสๆ clean clean ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ สัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้เท่าไหร่มาดูกันครับนี่ พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าโอนฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับเงินสดรถได้อีกนะฮะและที่สำคัญครับเรามีบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจนะครับเอาเป็นว่าเขาดูรีวิวที่รถที่ร้านเรานะครับในเพจเรานะฮะใน Google Map เรานะคุณจะรู้ว่า ร้านเรานะครับบริการหลังการขายต้องมาที่หนึ่งที่สำคัญเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Thundersuperbike นนทบุรีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ